ผู้สาวสมัยผู้จับพี่บอส
อ่า
บัตรทั้งเนี่ยใช่บอสเอาพี่บอสเบาๆมาพี่บอส
อาทิตย์
หากิน
เนี่ยพี่บอสอยู่แล้ว
ขออนุญาตน้องแฮกด้วยแล้วกันนะตอนนี้เซียนสตูดิโอครับ ก็ได้ นำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยลูกทีมของคุณบอสนะครับเบอร์สิบสองของเรา
คู่คู่สวยนะฮะคู่อื่นจริงยัง กว่าจะยิงกันได้นะครับ
อ่า คู่นี้สกอร์สูงแน่นอนนะครับผม ตอนนี้
นะครับวันนี้ก็
นะครับสำหรับ นักกีฬาของเรานะครับห้าสิบห้าสิบอันไหนที่
ก็กำลัง รออีก
ไม่น่าเข้าก็
เอาการแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับก็ตอนนี้น้องเพชรน้องบอสก็มาหอนแล้ว
ไม่ต้องเข้านะครับเพราะโรงพยาบาลอยู่ไกล
เกิดเป็นแค่ด้วยกันครับมีอะไรที่ยอมกันได้อย่าไปยอมครับใส่กันเลยยอมยอม
เป็นอีกเลยนะครับเซียนสตูดิโอนะครับของเซียนหลังสตูดิโอ
อยู่ขอบสนามเลย
ผู้ชายแล้วผู้หญิงปวดหัวมา
อยู่ขอบสนาม เอ
แล้วมีเซอร์ไพรส์วันนี้ผมดีใจมากเลย
ปวดหัวเลยเหรอ
เอฟ ซี เขานะ
ปวดหัวเลยเหรอ ปวดหัวเลยเหรอ
ถ่ายงานอยู่ครับมาขับมาทางสิบห้าเลย
เอาสู้ๆนะเอาแบบสู้
นะครับวันนี้
เครื่องเสียงดีโดยน้องนิพนธ์นะวันนี้
คอนเซ็ปต์ของเซียนสตูดิโอครับเตะแบบมาลายาอย่างนะ
โอ้มันชื่อช่องเลยนะ
ๆโอ้นั่นพี่ออยมาละ
เออเตะเป็นคอนเซ็ปต์เพื่อน ล็อกหนึ่งเทโดยเบอร์ยี่สิบสาม
กินน้ำหวานไหม
เบอร์สิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ด
กินน้ำแดงเดี๋ยวบ้าเนี่ย
ถูกลงเข้ามาตรงกลางไม่มีใครยังเก็บได้ครับสำหรับเซียนสตูดิโอ
ไม่ทำทำท่าเตะฟุตบอลให้ดูหน่อยไหนเตะฟุตบอลเตะยังไง
เอาละตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้ายังไงถึงยังไงมีเพื่อนให้ต่อขวา
เอาเตะบอลเตะบอลยังไงเตะ ควายตกควายก็เดินสิคะ
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ควายกลัวตกเหรอ
ซ้ายขวาซ้าย
ตรงนี้มา
อ่ะเธอยกขึ้นมา
โอ้
ยิงมาสักคนหนึ่งจะมาไม่มีใจอ่ะทีมแอมทีมแอมทีมแอมยังไงทีมแอมมานี่หนีเมียมาได้แล้วเรียบร้อยน้องเพซ่า
เมียมาด้วยเมียมาด้วย
นี่ ว้าวดีต้อนรับพี่อาเต้ด้วยนะคะ
คิดถึงคิดถึงแม่ไหมอ่ะ คิดถึงแม่ไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คิดถึงพ่อไหม
เกือบแล้ววันนี้
เกือบ ควงไปไม่
คิดถึงพ่อรักพ่อเท่าไหน
พวกไปก็ขนมแฮกพวกหัวไก่ไปเรียบร้อย
รักแม่เท่าไหน
เพิ่นเลยสิได้ยิน
รักแม่เท่าไหน
แค่ซากับแค่แต่
โอ้เท่าฟ้าฟ้าเท่าไหน
ยังมีโอกาสเลยครับเอาผู้รักษาประตูนะครับก็
ฟ้าเท่าไหนทำมือด้วยฟ้าเท่าไหนฟ้าเท่าไหน
นะฮะ สกอร์ตอนนี้ยังเหมือนแมนยูเมื่อคืนอยู่นะครับผม
ฟ้าเท่า
ก็
โอ้โห
ฟ้า
เป็นศูนย์นะฮะ
รักมากไหม
แพ้คาบ้านตั้งแต่ต้นฤดูกาลเหมือนเดิม
ยิง
อ้าวเหรอ
ใครเตะนะลูก เตะขึ้นบนฟ้าเลยค่ะ โอ้ใครเตะคะลูก
เข้าอีกแล้ว
ใครเตะลูก
เข้าอีกแล้วครับเปลี่ยนสองประตูต่อศูนย์เปิดไปนะครับแล้วก็
โดนยิงไปสามเม็ดนะฮะตามมาได้สองเปล่าเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทีมงานผ้าเหลี่ยมเนี่ยคิดหนักเลยคิดหนักแล้วเพราะได้หนึ่งแล้วเนี่ยคิดหนักเลยคิดหนักว่าจังเลยคิดหนัก
ญาติตื่นคน อ๋อหนูหนูนอนมาใหม่เหรอ อ๋อหนูนอนมาใหม่หนูยังไม่หนูยังไม่สวงเหรอ
หนูยังเป็นสลึมสลืออยู่
โอ้ไม่ใช่คิดหนักหรอกอย่างแรกก็บอกว่าอ่อยให้ก่อน
ให้ลุงกินได้ไหมนี่
ใส่โดนัทก่อน
อ่อยซื้อเอออ่อยให้ก่อนไม่ใช่ว่า
สตรอเบอรี่ด้วยโอ้
ห่วงเกินไปเออนะ
อันนี้อันนี้นี่
มานะ เออนักเรียนครับมึงใส่เบอร์ไหนครับเฟรมครับสามเม็ดครับ เป็นหกสิบหกเป็นเปลี่ยนหรือยังครับ เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบเจ็ด
เอากับลุงไหม
เปลี่ยนแล้วนะครับ
เอาพี่หนึ่งพี่หนึ่งปักตะไคร้ด่วนนะครับพี่หนึ่งครับ
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
โอ้ยพี่หนึ่งปักเหรอ
พี่หนึ่งปักตะไคร้ด่วนครับ
ชิบหายแล้วลูกนี้